สวัสดีครับผมเอสวนผักครับ พอดีต้นนี้ กิ่งนี้มันใหญ่ครับเดี๋ยวผมจะตอนมันสูงเกิน เดี๋ยวผมจะตอนไปปลูก ขีดใต้ข้อประมาณ1 เซนติเมตรครับ ถ้าเราเลือกกิ่งใหญ่ได้เขาก็จะได้ ต้นเขาก็จะได้ติดผลเร็วครับ ถ้าเรามีต้นพันธุ์ หรือถ้าเรามีกิ่งพันธุ์ใหญ่เราก็เลือกกิ่งพันธุ์ใหญ่เลย เขาจะได้ติดผลเร็วครับ ขีดใต้แผลบนประมาณลงมาประมาณ2 เซนติเมตร2 เซนติเมตร3 เซนติเมตรก็ได้ครับ ตอนแรกว่าจะตัดทิ้งแหละ ก็เลยเสียดาย ตอนนี้ปลูก ลอกเปลือกออกครับกรีดลงมาข้างล่างจากไอ้บนลงมาข้างล่าง แล้วก็ลอกเปลือกออก เปลือกเขาจะหนาหน่อย ถ้ามีกิ่งใหญ่กว่านี้เราก็สามารถตอนได้นะครับ ถ้าเรามีกิ่งพันธุ์ใหญ่ จากนั้นก็ขูด ใต้ ปากแผลบนลงมานิดหน่อยครับขูดลง เดี๋ยวผมจะกรีดสักแผลสองแผลครับกรีดแผลข้างบน ผมจะขูดหน่อย แล้วผมจะทา ว่านหางจระเข้ครับทาทิ้งไว้ สักวันหนึ่งค่อยมาตอนครับ วันสองวันก็ได้ครับ ผมจะขูดรอบหน่อยให้เขา กินไอ้ว่านหางจระเข้ได้หน่อย ให้เขาดูดน้ำว่านหางจระเข้ได้หน่อย นี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตอนกันทิ้งไว้ ผ่านไป2 วันแล้วครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งทา ว่านหางจระเข้ไป เดี๋ยวจะทาอีกก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะใช้กระถาง ถ้ามีกระถางใหญ่กว่านี้ก็ใช้ใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ เพราะว่ากิ่งเขาใหญ่ ก็จะ ปากแผลบนก็จะอยู่ประมาณนี้เผื่อเรากบดินไปก็จะพอดีครับ เดี๋ยวผมจะเจาะนี่ก่อน เพื่อให้กิ่งพันธุ์เขา เพื่อสอดกิ่งพันธุ์ครับ กิ่งพันธุ์ผมจะให้เข้าข้างนะครับ เผื่อเวลาเราตัด เผื่อเขา เราตัดออกเราจะได้ ตั้งกระถางได้ ปากแผลบนก็ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ต่ำลงมาจากกระถางประมาณ10 เซน เดี๋ยวผมจะมัดล็อกไว้ก่อน มัด พอดี จากนั้นเราก็มัด ปากกระถางไว้ จะมัดใส่กิ่งนี้ไว้ครับ ใส่กิ่งมะนาวกิ่ง อื่นไว้ก่อน ป้องกันเขาโยกด้วย วัสดุที่ผมจะ ตอนก็จะเป็น ใบไม้ที่เขา ทับถมกันนะครับ ละเอียดละเอียดหน่อยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ไว้ ใต้คลิปวิดีโอครับ เศษใบไม้ที่เขาทับถมกัน แต่ผมจะใส่ปุ๋ยไปด้วยเลยครับเวลาเขาออกรากให้เขากิน ให้เขามีอาหาร กินไปในตัวเลย ใส่ก็ประมาณนี้พอ ประมาณกำมือหนึ่งครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าคุณผู้ชมจะผสมน้ำให้หยุดความชื้นได้พอดีเลยก็ดีครับ แต่ว่าเราใส่ไปแล้วค่อยรดน้ำก็ได้ ได้หมด ผมจะมัดข้างล่างหน่อยเขาเคลื่อน เขาหมุนได้ พยายามอย่าให้เขาโยกได้ครับ ถ้าเขาโยกได้ก็คือ รากเขาจะไม่ออก พยายามกดให้แน่นๆนะครับ รดน้ำไปด้วยเลยก็ได้ครับ เขาจะได้แน่น กดให้เขาแน่นๆครับ ให้ดินของเขา ให้ดินให้เขาแนบสนิทปากแผลให้มากที่สุดครับ ผมจะเติมอีกหน่อย ให้เขาล้นเลยครับ เพื่อป้องกันเขายุบ กดให้แน่น เสร็จแล้วครับ เช็คดูว่ากระถาง อย่าให้เขาโยกได้ครับ แล้วตรงนี้ก็ควรให้ทำให้เขาเป็นแอ่งเวลาเรารดน้ำนะครับ เขาจะได้ซึมลง ข้างล่างได้ง่ายเผื่อเวลาเราให้น้ำเรารดน้ำ เอารดน้ำอย่างนี้เขาก็จะซึมได้ง่ายครับ ประมาณ20กว่าวันหรือประมาณอย่างช้าก็ประมาณเดือนหนึ่งครับรากเขาก็จะเต็มแล้วแหละรากแก่ ประมาณไม่ถึง30วันหรอกถ้า30วันก็คือว่าเราตัด ออกได้เราตัดออกไปปลูกได้แต่ว่า ประมาณ20วันเขาก็เริ่มออกรากแล้วครับ15วันประมาณ20วันเขาก็เริ่มออกรากแล้วแต่ว่ารากเขาจะ ยังไม่แก่เท่าไหร่ แต่ว่าก็ควรมาเช็คน้ำ 2-3 วันควรมาดูด้วยครับอย่าให้เขาแห้ง เดี๋ยวค่อยมาดูอัปเดตกันครับ ผ่านไปได้7 6 7 8 วันแล้วครับประมาณ 7-8 วัน เช็คดูว่าดิน เขาแห้งหรือเปล่า ถ้าแห้งก็รดน้ำครับให้เขาชุ่มอยู่ตลอด เช็คดูรอบๆเขาจะเป็นโพรงนะครับ ก็กด ให้เขาแน่นๆครับ บางทีเขาจะเป็นโพรง ถ้าเป็นโพรงก็เขาจะไม่ติด เขาจะไม่สร้างรากครับ ถ้าดินเรายุบมากก็เราก็สามารถเติม ดินอีกครับ ผ่านไป 20 วันครับ เช็คดูว่า เช็คดินเขาว่าแห้งหรือเปล่า ถ้าแห้งก็รดน้ำครับ เติมน้ำ เช็คดินด้วยว่าเขายุบถ้าเขายุบก็ใส่ดินอีกหน่อยครับ กดหน่อย กดตรงปากแผลอย่าให้เขาหลวมอย่าให้เขาหลวมครับ ผ่านไป 1 เดือนแล้วครับ มาดูกัน เขาจะมีรากไหม ไม่ได้เลยแต่ว่าต้องตัดก่อน ตัดออกไปเลยครับ ไอ้นั่นเดี๋ยวผมจะตัด เดี๋ยวค่อยไปแกะทีหลัง ถ้าเป็นไปได้ช่วงตัดลงควรมี2คนครับ เพราะว่ากิ่งพันธุ์เขาใหญ่ คนหนึ่งจับกระถาง คนหนึ่งจับต้นพันธุ์ เพื่อป้องกันไม่ให้รากเขาขาดครับ มัด กิ่งติดกับต้นไม้ข้างบนไว้หลวมๆหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะย้ายกระถาง ย้ายลงกระถางใหญ่ครับ กระถางนี้มันเล็กไป ถ้าเราตอนกิ่งพันธุ์ใหญ่มันก็จะลำบากหน่อยเวลาเรายกลงปลูก ยกย้ายออก แต่ว่ามันสะเทือนหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่า ผมจะ ย้ายลงกระถางใหญ่อยู่ ดูรากครับ ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเราจะพักลงกระถางอยู่ ดูรากครับ เยอะมาก สวยมาก กำลังสวยเลยราก แต่ว่าก็พยุงเขาหน่อย ให้เขาติดดินหน่อย ถ้าเราตอนกิ่งใหญ่ได้เขาก็ ออกผลให้เราเร็วครับ ธาตุอาหารเขาก็จะไปสะสมเขาก็จะมีกำลังการผลิต ผลให้เราได้เร็ว ก็เหมือนกับเราตอนกิ่งชะอมกิ่งใหญ่ๆนั่นแหละครับปักชำชะอม ปักชำกิ่งใหญ่ เขาก็มีกำลังผลิตยอด ได้เยอะได้เร็ว เพราะว่าสารอาหารเขาก็จะไปเก็บสะสมไว้เยอะ กำลังการผลิต กำลังการผลิตดอกผลิตผลเขาก็มีเยอะครับ ถ้าเราตอนกิ่งใหญ่ได้แต่ว่ามันจะลำบากแต่ ช่วงเราย้ายลงนั่นแหละครับย้ายลงปลูก จากนั้นก็ขยับหาวาง หาตำแหน่งวางให้ดีครับ วาง รดน้ำให้ชุ่ม ให้รากเขาเดินเยอะก่อนครับ นั่น เวลาเอาลงปลูกก็ถ้าต้อง ก็ควรมีสองคนครับ คนหนึ่งจับคนหนึ่งจับต้นคนหนึ่งยกลง แล้วก็ปักหลัก อย่าให้เขาโยกครับ ถ้าต้นใหญ่เราก็ปักหลักใหญ่หน่อย ถ้าบำรุงดีๆเผลอๆไม่ถึง1 ปีครับเขาก็จะออกดอกแล้ว เพราะว่าต้นพันธุ์เขาใหญ่อยู่แล้วครับ เขาจะนั่นง่ายเขาก็จะ ติดผลออกดอกง่าย แต่ว่าบำรุงให้ดีให้ดีแค่นั้นแหละใส่ปุ๋ยบำรุงเขาตลอด ลงถ้าเราเอาลงปลูกได้ประมาณ1 เดือนหรือว่า เดือนกว่าอย่างเงี้ยครับเราก็บำรุงใส่ปุ๋ยเขาทุกเดือน เขา ก็จะสมบูรณ์เขาก็จะโตเร็วออกดอก ข้างบนผมก็จะมัดไว้ครับมัดไว้ ให้แน่นๆ ผมมัดใส่ต้นมะนาวไว้พิงกับต้นมะนาวไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมเอสวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ